อย่างนี้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาขอนะ
ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
อ่ะ
ว่าจะ
อ่า
ร้อนมาก
ได้กินได้บอกกินได้ทุกอย่างแล้วลูก
ชีสบอลค่ะ
มันมีคะ
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะพี่คนสวย
ขอบคุณค่ะพี่คนสว
ขอบคุณค่ะพี่คนสวย
ย
อืม
น่าทานมากเลยค่ะ
โอ้ยน่าอร่อย บนนั้นก็เลยบอกว่า
โบจะเอาช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
ขอชิ้นเล็กๆนะคะ มามีคะ
ไม่จะ
สตรอเบอรี่ได้ไหมคะ
หยิบเลยได้ไหมคะ
หยิบเลย
กินได้นะ
อืม
วัวกิน
อร่อยมาก
อันนี้ชิมก่อน อ่ะ
ชีสบอลที่หนู
อ่า
กินดีๆนั่งดีๆไม่จับ อืม
โอ้ โห
อ่ะ โบเชียนไหม Yes.
ขอบคุณค่ะพี่คนสวย
ขอบคุณค่ะพี่คนสวย
พอถึงห้องหนูวางรองเท้า
มาแล้ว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 
ทำขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชีสบอลค่ะ
มันมีคะ ปาดชีสบอลตรงนี้หนูหน่อยได้ไหมคะตรงกลางนะคะ
โอ้ ว้าว ว้าว ว้าวหนูก็เลยพาพี่อันดาไป เออ เหลือเงินกลับมายี่สิบห้าบาท หนูก็เลยว่าหืมเงินเราเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย
แต่ก็ต้องใช้ด้วยนะ
มันมีคะวันนี้หนูไม่ได้ซื้อขนมกินแล้ว
คะ
มามีลืมทำตัวนี้ให้หนูค่ะ
ค่ะ ซื้อแต่ไอติมค่ะ
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะพี่คนสวย
ขอบคุณค่ะพี่คนสว
ขอบคุณค่ะพี่คนสวย
ย
อืม
น่าทานมากเลยค่ะ
เฮ้ย
น้องเจหมิงจะทานปลาด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ยน่าอร่อยยังมีทางรสช็อกโกแลตของโปรดหนูด้วย เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะมันก็จะสวยใช่ไหม อืมนมนม
อร่อยไหมลูก กระดาษทิชชู่ลูก
โบนัสก็ขยึกหัว ทีนี้อ่ะโบนัสก็รีบเก็บของแล้วก็มาอย่างดีใจเลยอ่ะ โบนัสก็เลยบอกว่าขอเล่นด้วยตรงนั้นใช่ไหม แล้วหมามีก็รู้แล้วว่าโบนัสเนี่ย
เอาโบกินชีสบอลอีกเหรอลูก
ไม่อยากกินอันนี้แล้ว
มามีขอชิ้นเล็กๆนะคะ
โบจะเอาช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
หนูจะกินหมดนั่นแหละค่ะทั้งนี้แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ
อืม
กินในถาดนี้เลย
มามีคะ
ไม่จะซ่า
กินเฟรนช์ฟรายหมดแล้วเหรอป๊าป๊าคะขอกินเฟรนช์ฟรายด้วยได้ไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยเหมือนกับอันนั้นแหละ
เหมือนอะไรคะ
เหมือนกับไอ้วงกลมเลยอะ
โดนัทเหรออ๋อช็อกโกแลตที่ห่อด้วยสีทองทองเหรอคะ
แล้วข้างในมันก็จะเป็นช็อกโกแลต
หนูจะลองแบบสตรอเบอรี่ด้วยไหม
สตรอเบอรี่ได้ไหมคะ
ได้อ่ะ
หยิบเลยได้ไหมคะ
หยิบข้างๆเลย หยิบเลยใช่กินเลย
ชิมชิมเป็นไงบ้าง
ชิมเลยกินเลย
อร่อยไหมลูก
หวาน
หวาน มากินช็อกโกแลตให้หมดระวังระวังหก อืมแกง
ออกมาเนี่ย
โอ้ยดีหนูกินได้นะ
อืม
วัวกินเปรี้ยวได้นะ
อืมขอกินอันนี้นะคะ อร่อยมาก
กินแล้วนะ
ฮะ
อร่อยมาก
ยังมีช็อกโกแลตความสวยงามของหนูเยอะอยู่ไว้อยู่
แล้วมีไส้ข้างในด้วย
มีไส้สตรอเบอรี่ข้างในไงคะ
เฮ้ย
ขอตรงที่มันมีไส้เยอะๆนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้ชิมก่อน
เดี๋ยวขอเนี่ยค่ะขอบ้างค่ะ
เอาไหมแบบเนี้ย
เอาค่ะ
เอาไส้ด้วยใช่ไหมคะ
เอาไส้ด้วยค่ะ
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหมคะ เอาน้องบอลช็อกโกแลตไหมคะหมามีตักให้เอาไหมคะ
ค่ะ เห็นไหมคะขออันนี้
เอาค่ะ
มี
เบาๆค่ะอืม
ชีสบอลให้หนูกินอีกไหมคะสองลูกพอดี
กินค่ะกินค่ะ
เท่ากับน้องแหละ
อร่อยไหมคะชิโบ อืม คนเก่ง อารมณ์ดีมากได้กินขนม
นามีคะขอหมูอันนั้นบ้างได้ไหมคะ นี่หนูอยากได้สตรอเบอรี่ชุ่มช็อกโกแลต
ได้ได้
สตรอเบอรี่ชุ่มช็อกโกแลต
ชุบช็อกโกแลต
ชุบช็อกโกแลต กินแล้วนะ อร่อยมาก
เก่งไหมค่ะ
พี่คนสวยค่ะครัวซองอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
พี่คนสวยคะ ครัวซองอร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
โบนั่งดีๆชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เช็ดสองด้านเลยนะคะเช็ดมือค่ะ
เอาเอาอะไรนะ อืมอ่า
อ่ะ
หนูเขียนใส่สมุดแล้วแต่ว่าหนูไม่ได้นำสมุดตัวนั้นมาด้วย
มันมันมันจะมีเส้นเอ็นหน่อย
น้ำจิ้มเอง
ไม่จับไม่จับกินดีๆนั่งดีๆไม่จับ จนหนูคิดว่าหนูจะสลบ
มามีคะ
มันมีขอหมูเยอะๆได้ไหมคะหนูอร่อยอร่อยหมู
เลย
ทำซอสมะเขือเทศ
หมูนะคะขอหมู เจ๊ก็ขอบีบเองนะ
อืม อันนี้มันนะลูก ทั้งคำเลยใช่ค่ะโบเก่งมากเลยระวังค่อยๆพอแล้ว อืมเก่งระวังมันเปื้อนทำดี
อุ้ยกันนั้นสวยสวยอะมันเนี่ยบอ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 อะไรนะ
อันนี้ไม่มี
ขอบคุณนะคะมามีที่สวยมากที่สุด
ค่ะมามี ที่สวยมากที่สุด
มามีสวยมากที่สุดในโลกสวยกว่าใครในโลกเลยนะ
เดี๋ยวเขาขอนะ
ขอบคุณค่ะ
ๆอ่ะกินเลย
มีชีสด้วยใช่ไหม
ชีส ชีสชอบค่ะขอบคุณค่ะมามีถ้ามันอร่อยแล้วหนูอยากกินอีกเอาไปโคนละหนึ่งอ่ะป๊าป๊าหนึ่งมามีหนึ่งหนูหนึ่งจิโบหนึ่ง
อืม
ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
อ่ะ
ไม่โบไม่ได้กินแต่ชีสแบบนั้น จิ้มตัวนี้เลยแล้วก็ไป จิ้มใส่อันนี้ มันจะได้เยอะๆ มันน่าจะเข้ากันนะ อืม
อ่าระวังร้อนนะลูกโอ้ เข้าไปทั้งก้อนเลย
อืม
ร้อนไหม
เริ่ม
มันเป็นยังไงอ่ะรสชาติ น้ำตาแตกเลย มันต้องระวังสิคะ
มันกระตุกเป็นระยะ
ไม่ใช่ไงคือมันร้อนไง
สั่งอะไรวะ
อ้าว น้องคะขอซ่อมหน่อยค่ะ พี่หมิงกระดาษทิชชู่ให้มีหน่อย
ไม่ร้อนแล้ว
ระวังนะกัดเข้าไปคำนึงร้อนแน่นอน
อืมอร่อยมันอยากให้หม่ามีลองชิมอ่ะ อร่อยอร่อยอันนี้สเต็กก็อร่อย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  ร้อนมากเลยไม่กิน ฮะ
ได้กินได้บอกกินได้ทุกอย่างแล้วลูก
กินด้วยกัน
กินด้วยกันเหรอ
อืม อร่อย
สเต็กไก่ของหนูสองคนมาแล้วลูก
ไก่นะไม่ใช่หมู ปลาของมามีเหรอคะ
ค่ะ
เนี่ยจะได้ของมามีกินแล้ว อาโบกินเฟรนช์ฟรายกับชีสไปเลยนะเดี๋ยวเจ๊จะจิ้มอันนี้
อ่าขอน้ำเปล่าด้วยนะคะ
มามีถ้าอันนี้มันหมดแต่อันนี้มันเหลืออย่างเดียวจะทำยังไงอ่ะ
ขวดหนึ่ง
โบจะกินเหรอ
โด โบ
อืมอืม
โบ
อ่ะ
เรียบร้อย พีท เฮ้ย ป๊าป๊า pop up คืออะไรอ่ะ อ้าวหมอ
อืมชีสเต็มปากเลยอ่ะ
อันนี้ด้วยนะ
เจ้าหมิงแต่ว่า ให้พูดทำไมเจ๊เจ๊ถึงไม่พูด
อร่อยค่ะ พี่โบชอบแกว่งไหม
ว่าจะต้องมี
โอ้ ออกก่อนได้ไหมนั่งด้วยกันไหมนั่งด้วยกันไหมคะน้องจีโบเออระวังระวังมันจะโตแต่จะนั่งฝั่งนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวเขาขอลองนั่งคนเดียวบ้าง
เดี๋ยวจีโบให้เจ้นั่งด้วยดินั่งแล้วก็นอนเอนลงไปด้วย
ว้าย
อย่านั่งแบบนั้นจะขึ้นไม่ได้ถือกล้องไว้เจ้ก่อนอย่าทำกล้องตกด้วยนอนนี้นะคะ
ป๊าป๊า
นอนลงกระเทยเราจะนอนแบบนี้กันโบจะนอนข้างในหรือโบจะนอนข้างนอก
นอนข้างใน
เดี๋ยวดูโบนอนก่อนนะคะแล้วหนูค่อยจะขึ้นไปนอนจะต้องนอนด้วยบ้างนะตอนนี้นะคะหิว
เจ๊เขาขอนั่งข้างล่างได้ไหม
ไม่โบเราก็จะนอนลงมาแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ก็ทำให้ร่างกายเราเข้มแข็ง
แข็งแรง
แข็งแรง ถ้าจีโบน่าจะบอกว่าเข้มข้น
ไม่รู้
มีถั่วด้วย จับถั่วไม่ได้ เอาได้เหรอ